อ๋อนี่แดงบักคักเลยนะครับ แดงจนแสบตาครับพี่น้อง
เดินให้ดู
แล้วก็ เป็นงัวที่เต้านมฐานนมนี่ใหญ่ยาวเด้อครับเด้อ
แม่นครับ
พวงหางกับบักยาวนี่อยากให้เห็นเงาหางนะครับเนาะบักใหญ่เลยแหละพี่น้อง
ครับ
ตัวนี้มนัดว่าไว้เท่าไหร่ครับ
59,000 บาทครับพร้อมส่ง
59,000วัวสาวท้องแรกสดๆนะครับกับ
ครับ
TK004 นะครับพี่น้องครับนี่ จากแม่กับลูกตัวนี้นี่มนัดว่าไว้เท่าไหร่ครับนี่
89,000 บาทครับ
อีกเท่านึงครับ
89,000 บาทครับผม
89,000เด้อพี่น้องเด้อเอาลูกตัวนี้นะครับเด้อที่เห็นคู่กันไปแล้วเดี๋ยวผมจะไล่ไปใส่แม่ให้เบิ้งครับให้เทียบกันจะชัดว่า 80,000 นี่มันสมหรือบ่สมให้พี่น้องเบิ้งเอานะครับเนาะตัดสินใจเอาแยกลูกแล้วก็ติดท้องอีกนะครับพี่น้อง
ครับ ครับติดทองตรวจทองแล้วนะครับ
ตัวนี้มันนัดว่าไว้เท่าไหร่ครับเนี่ย
39,000 บาทครับ
39,000เด้อครับพี่น้องครับเป็นสำหรับงัวท้องนี่มันก็เอาให้พี่น้องพิจารณาตัดสินนะครับว่า
ครับผม ต่อรองได้คือเก่าล่ะครับผม
ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงและก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม พี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ผมกับสิพาพีพาน้องนี่มาเอาง้อยูทีมนัสฟาร์มอีกแล้วนะครับเนาะสำหรับ EP นี้ก็เดินทางมาถึง EP ที่10 แล้วนะครับพี่น้องครับเอาผู้ใดอยากจะได้ง้อมือนี้นะครับเนาะ นี่แหละหลายตัวเลยครับพี่น้องครับซึ่งอันนี้ผมยังบ่ฮู้ราคาเด้อครับพี่น้องครับแต่ว่ากะ แต่ละคลิปแต่ละ EP ที่ผ่านมาก็ถือว่าหนาต่อรองทุกๆตัวละครับพี่น้องครับ มื้อนี้สิมีงัวทองมาจากตัวงัวแม่ลูกจากตัวนะครับราคาสิมาเท่าใดตัวใดน่าสนน่าเลี้ยงเดี๋ยวสิพามาพูดคุยกันนะครับเนาะ สำหรับพิกัดของมนัสฟาร์มกับอยู่ที่บ้านเหล่าโง้งตำบลบรบืออำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะครับเด้อเอา บ่เสียเวลาครับสิพาพี่พน้องไปพูดคุยกันกับทั้งมนัสกันครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับมนัสฟาร์มครับผม
มื้อนี้มีมาให้นี่เป็นงัวทองจักโตหรือแม่ลูกจักคู่ครับ
หัวทอง4 โตนะครับแล้วก็แม่ลูก2คมนะครับแล้วก็แม่สาวหน่อยตัวหนึ่งครับผม
นี่นะครับ
ครับ
งัวทองที่ว่าอยู่นี่ก็คือทางมนัสนี่เพิ่นตรวจทองทุกตัวเลยเด้อพี่น้องเด้อแล้วรับประกันทองนะครับเนาะมีคลิปตรวจทองให้เนาะ
แม่นครับผม ครับ ครับผม
แล้วก็ราคาที่จะเปิด เนาะครับพี่น้องครับทุกๆคลิปเพิ่นก็จะเปิดแบบรวมทรงนะครับพี่น้องเด้อ นี่นะครับ นี่เราจะพาไปเบิ่งกันเดี๋ยวตัวนั้นไอ้รุดครับพี่น้องครับนี่มันจะเริ่มตัวไหนก่อนครับ
เอาตัวพุ่นเลยครับ
เอาตัวเริ่มจากไล่ไปจากทางนี้นะครับพี่น้องครับ
แม่นครับ
เดี๋ยวตัวไอ้ ตัวสาวตัวนั้นให้เพิ่นผูกไว้กันนะครับเนาะนี่มาเบิ่งว่าตัวนี้นี่ท้องบ่ท้องครับพี่น้องให้ทายในใจเบิ่ง ว่าท้อง4ตัวว่าซั่นล่ะสิเป็นตัวใดท้องก็จังมาเบิ่งกันเนาะนี่ล่ะผู้ใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำนะครับกดไลค์ไว้เลยนะครับเนาะก็จะได้เห็นคลิปใหม่ๆจากช่องของ Boonchoo มาให้เนาะ ซึ่งมื้อนี้ก็ราคาน่าจะบ่สูงครับพี่น้องครับเพราะว่างัวแถบเป็นไซส์กลางๆนะครับพี่น้องครับ
แมนครับ ครับผม
อากาศที่มีแม่ลูกเด้อที่เป็นโคมใหญ่นะครับผมสวยๆแดงๆใหม่ๆเอาตัวนี้แหละครับมนัสครับท้องบ่นี่
ท้องครับผมตัวนี้ท้อง5-6 เดือนนี่แหละครับ
ท้อง 5-6เดือนท้องก็พอได้ครับ
5 เข้า 6 เดือนครับผม ตัวนี้ท้องพอค้มโตครับ
ท้องผสมตัวนะครับ
แมนครับผม
เป็นท้องตัวที่ไหนครับตัวนี้
ท้องตัวที่2ครับ
ท้องตัวที่2นะครับ
ครับผม
ส้นสูงมนัสได้วัดไปครับตัวนี้เท่าไหร่
น่าจะอยู่ประมาณ120กว่าถึง130นี่นะครับเนาะ
อันนี้บ่
บ่ได้
เป็นงวดที่เกือบ130ด้วยครับคำว่าถึงกับเรือหน่อยนะครับพี่น้องครับ
ครับ 120 กว่านะครับเนาะ
เป็นงวดที่ว่าใส่บ่ใหญ่ดอกครับแต่ว่าติดทองแล้วนะครับพี่น้อง
ครับมินิ ครับผม
การราคาน่าจะบ่สูงนะครับพี่น้องครับ
ครับ
ผู้ใดอยากจะได้ อันนี้
นี่หรอวะ
เป็น นมมันเต็งๆเป็นงวดนี่อาจจะแยกลูก
งอตัวนี้แยกลูกออกมาครับงอตัวนี้
แยกลูกแล้วก็ติดทองอีกไหมครับพี่น้อง
ครับติดท้องตรวจท้องแล้วนะครับ
ตัวนี้มันนัดว่าไว้เท่าไหร่ครับเนี่ย
39,000 บาทครับ
39,000เด้อครับพี่น้องครับเป็นสำหรับงวดทองนี่มันก็เอาให้พี่น้องพิจารณาตัดสินนะครับว่า
ครับผม ต่อรองได้คือเก่าล่ะครับผม
ตอนล็อกได้นี่เปิดรวมส่งพร้อมนี้ครับพี่น้อง
รวมทรงพร้อมนะครับ ต่อรองได้อีกนะครับ
นี่แหละก็พิจารณาครับ39,000 งวดทองกับ6
ครับผม
เดือนนะครับพี่น้อง
ครับ
มีงบเกษตรกรแบบนี้ทั้งมันก็มีมาให้นะครับเด้ออยากจะได้ก็มาเอาครับผม
ครับผม
เอาบลอซ่าครับไปขอช่องทางการติดต่อ ครับผมเบอร์โทรครับ
ครับผม เบอร์โทร 065-325-6642 นะครับ เฟซบุ๊กก็ณัฐวุฒินะครับครับ ID Line เบอร์นี้นะครับ
นี่นะครับ
ครับผม
สะดวกทักแชททางเฟซหรือสะดวกแชทไลน์หรือสะดวกโทรกะมนัดเพิ่งก็มีให้ทุกช่องทางแหละครับพี่น้องครับเอาจะเบิ้งกีบเล็บนะครับงัวตัวนี้เป็นงัวที่เชื่องๆนิ่งๆนะครับพี่น้องครับเอา
ครับผม เชื่องครับจับได้บายได้ครับ
ผู้ใดอยากจะได้แต่ว่าขอบอกก่อนในนมมีติงนะครับเด้อ
แม่นครับแม่น
เพื่อผู้เพิ่น บ่มักเนาะบางคนอาจจะว่าเป็นตำหนิแต่ว่าบางคนก็บ่ได้ตีเรื่องนี้นะครับพี่น้องครับเอาก็เลือกเอามักแบบใดพี่น้องมีให้เลือกหลายอยู่ดอกครับผม
ครับ ติดโบสนะครับตอนนี้ติดโบส
ติดบดนี่แหละการเดินการยางปัญหานี่บ่มีตำหนิขาทกขาถอน
เชื่อง ครับผม
ซี่โครงส่วงบ่สุดเด้อครับพี่น้อง
บอครับ
เอาซี่โครงส่วงสุดนี่บางคนเพิ่นว่าเบิ่งให้ในเฮ็ดจังไดก็คือมันต้องค้ำเบิ่งไหมครับพี่น้องครับมันจังสิรู้จักต้องจกเบิ่งดูข้างว่ามันสุดบ่นะครับเนาะ
แม่นต้องจกเบิ้งนะครับ แต่ว่าอยู่นี่ถ้าสุดมันอาจบ่มาขายนะครับ
บ่มาขายนะครับพี่น้องซึ่งส่วนใหญ่นี่ไปไทยมันก็บ่ใครมีงัวที่มีตำหนิไหมครับพี่น้องซึ่งงัวตำหนิเพิ่นก็จะส่วนใหญ่บ่มาขายดอกครับ
ครับ
เอา ตัวแรกผ่านไปครับพี่น้องครับ
ครับผม
โทรต่อรองกันได้เปิดในราคารวมส่งนะครับตัวต่อไปจะเอาตัวไหนครับ
เอาตัวเป็นแม่สาวนี่ครับของกันเลย
ตัวแม่สาวตัวที่เมื่อกี้บ่
ใกล้กัน แมนครับแมน
ตัวที่หลุดเมื่อกี้นะครับพี่น้องครับเป็นงัวแม่สาวเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้ก็ถือ
สาวท้องแรกนะครับ สาวท้องแรก
บ่ทันผสมเนาะครับตัวนี้
ตัวนี้สาวท้องแรกครับได้6 เดือนแล้วนะครับ
โอ้นี่ท้องแรก6 เดือนนะครับท้องคือกันนะครับพี่น้องเด้อ
แมนครับ สาวท้องแรกสดๆเลยนะครับ
ท้องแรกสดๆนะครับพี่น้องครับเอาท้องกับพอตัวไหนครับ
ตัวนี้
ตัวนี้งามอยู่เด้อพี่น้องครับถ้าเรางัวสาวตัวนี้สดๆได้ล่ะ
ท้องกับนะครับของหมออีฟาร์มเจ้า TK004 ครับ
TK004 นะครับพี่น้องครับทรูบดอรีชาร์ดงัวตัวนี้ซื้ออย่างเดี๋ยวเบิ่งกัน อันนี้ผสมวันที่ 31 เดือน พฤษภาปี 64 กำหนดคลอดกะวันที่ 10 มีนา 65นะครับพี่น้องครับ
ครับ
เอา อันนี้ก็เพิ่งเคยเห็นนะครับ TK004 นะครับพี่น้องครับนี่อยากจะได้แบบนี้นะครับเด้อ
น่าจะเป็นงัวน้ำเขาอยู่นะครับเนาะ
นี่แหละครับพี่น้องครับพอพันธุ์หลากหลายบ่จากทุกตัวนะครับพี่น้องครับ
ครับผม
เอาตัวนี้ส้นสูงอยู่ที่เท่าไหร่ครับธรรมนัสครับ
เขาหา140นะครับ140 ครับผม
น่าจะ บ่ถึง140กันเลยหน่อยครับพี่น้องครับเอา
ครับผม เป็นงัวสาวทองแรกนะครับอนาคตไกลนะครับ
ตัวนี้เบิ้งสำหรับงัวสาวตัวนี้พี่น้องมันตัวยาวบักคักเด้อครับเด้อสำหรับทรงตัวนะครับเนาะ
ทอง นมลงแล้วนะครับ
นมเต็งแล้วเนาะเอาจะให้เบิ้งไกลๆ
นมสวยนะครับนมสีชมพูเลยนะครับนี่นะครับใจลูกดีครับของมัน
นมสีชมพูสวยๆนี่ซี่หัวบ่มีติ่งกันบ่ครับ
แมนครับ
นี่เด้อขอขาดำลึกบ่ดำพี่น้องเบิ่งเอาล่ะกีบเล็บดีๆอยู่
เล็บสวยนะครับ
ผมกติไทยให้เห็นของมุ้งไกลๆ
งัวเขียว
ตัวนี้กระโหลกยาวหน้าสวยอยู่เด้อครับพี่น้องครับ หูบ่ยาวหูสั้นๆครับพี่น้องนี่แหละ เขาวัวสดๆนะครับพี่น้องครับนี่ บังตาดำๆนี่แหละเอาเบื้องหน้าอกตัวนี้มนัดว่าไว้เท่าไหร่ครับ
ครับ 59,000 บาทครับพร้อมส่ง
59,000วัวสาวท้องแรกสดๆนะครับกับ
ครับ
TK004 นะครับพี่น้องครับเอามาจุงยางให้เบิ่งนะครับบัดนี้ เมืองไทยยางครับพี่น้องครับ นี่เห็นยางดีดอกเลี่ยมตัวยาวๆแบบนี้แหละครับพี่น้อง เอามาท่านนี้กันเลยครับอันนี้ เดี๋ยวพาเบื้องด้านข้างด้านนี้เนาะ
มาอยู่ไหม
นี่แหละเบื้อง เอา นี่แหละครับเดี๋ยวจะเห็นเงาหางกันไหนก็เอาดอกบัดนี้ นี่นะครับเด้อเหลี่ยมดีๆเดี๋ยวจะพาเบื้องส่วนท้ายนะครับพี่น้องครับตัวนี้ นี่นะครับก็ ทรงงามทรงดีนะครับพี่น้องเอา
อนาคตไกลอยู่นะครับสา
นี่ อนาคตไกลแล้วก็จิ้มใหญ่ด้วยนะครับพี่น้องตัวนี้ผู้ใดมักนมสีชมพูสีหัวนะครับเนาะ
วท้องแรก ตรวจท้องเรียบร้อยนะครับ
ตรวจท้องผู้ใดอยากเบิ่งคลิปขอเอาได้เด้อครับพี่น้องเด้อ
ได้ครับแม่นครับ
นี่แหละครับตัวที่สองท้องสาวอีกเช่นกันนะครับพี่น้องครับมักตัวใดชอบตัวใดก็จังเอาเด้อครับพี่น้องเด้อแล้วก็ที่สำคัญนะครับเราก็ต้องคุยกับคนในครอบครัวก่อนว่าอยากจะเลี้ยงงัวอยากจะเลี้ยงงัวแบบใดงบเท่าใดนะครับพี่น้องครับเอาเวลามาเอานี่จังสิบ่ได้ผิดกันครับพี่น้องครับ
ครับ แมนครับผม <laughs> ครับ
เอา ไม่มีตำหนิไร้ที่ติครับพี่น้องตัวนี้ก็ได้เอานี่แหละครับผมราคา เอาบอกไปแล้ว ต่อไปครับพี่น้องครับเอาตัวไหนครับมานะครับ
ตัวนี้ครับท้องแก่ไก่คลอดแล้วครับ
ท้องแก่ใกล้คลอดไม่ท้ายคลิปเราสิบ่คลอด
<laughs> ย่านแต่มันออกก้อนนะครับ
โอ้น มบักใหญ่เด้อพี่น้อง นี่นะครับเด้อเดี๋ยวสิพาเบิ้งตัวนี้ตัวนี้เป็นงัวที่ บดจัดบดตกส่วนนะครับพี่น้องครับ
ครับ
ท้องแก่ใกล้คลอดอันนี้น่าจะเป็นท้องที่สองนะพี่น้องเด้อ
ท้องแรกครับ
ท้องแรกบ่
แม่นครับผมเป็นงัวเขาดอเนี่ยนะครับ
ตัว เป็นงัวเขาดอเด้อครับพี่น้องครับงัวท้องแรกเด้อครับพี่น้องเด้อ ตัวนี้สูงส่ำกันบ่กับตัวเมื่อกี้
ตัวนี้น่าจะสูงกว่านะครับตัวนี้ 140ได้อยู่หรอครับ
สูงกว่าบ่ ตัวนี้น่าจะ140ได้เด้อครับ
ครับผม
ได้ความอ้างลึกพร้อมนะครับ
สาวท้องแรกนะครับใกล้คลอดแล้วนะครับ
โอ้มันสิควาดอยู่ตัวนี้พี่น้องนี่ทั้งจิ้มทั้งนมนี่ครับพี่น้องครับ
นี่ครับ
บวมๆใหญ่ๆแล้วเอา
เจ้ากระทิงแดงนี่ครับกำหนดคลอด13สิฮอดนี่นะครับ
ลูกกระทิงแดงบ่
มืออื่นมือฮื้อไปนี่ครับ แม่นครับ
นี่ผู้ใดอยากได้ลูกกระทิงแดงนะครับทายาทกระทิงแดงนี่ไปใส่รอดทุกคดีครับพี่น้องครับนี่กระทิงแดงนะครับพี่น้องครับอันนี้ผสม วันที่ เดี๋ยวนะครับ6 มีนา 64นะครับพี่น้องครับกำหนดคลอดกะ13 ธันวา โอ้มันใกล้ที่คลอดจะได้มืออื่นมือฮื้อนี่ครับพี่น้องครับเอาอยากจะได้แบบนี้นะครับเด้อสาวท้องแรกเด้อพี่น้องเด้อบดจัด
ครับ ครับนมลงนะครับตึงนะครับนมบ่มีติงนะครับนมสวยนะครับ
นมหมักใหญ่สวยๆนะครับสีชมพู นี่จิ้มดำตัวนี้มานัดว่าไว้เท่าไหร่ครับจังท้องแก่นี่
ตัวนี้59,000เพื่อนครับ
สำคัญนะครับเนาะเอา
แมนครับเลือกเอาเลยครับ
อยากจะได้ตัวใดครับพี่น้องครับหรืออยากจะยกคูสาวๆทั้งสองไปนะครับเนาะ
ครับ ตัวนี้คุ้มนะครับซื้อ2ได้ 4 นะครับ
ซื้อ 2ได้ 4นะครับพี่น้องครับนี่เอาคูนี่ไปได้ซื้อว่า4 ตัวครับพี่น้องครับ100,000ได้ว่า4ตัว
ยกไปเลยครับ
<laughs> นี่แสนนิดๆครับพี่น้องครับเอาอยากจะได้เลือกเอา
นะครับบายได้หมดนะครับจับได้บายได้หมด
หัวนิ่งๆถึงเชื่องนะครับพี่น้องครับ
ครับนมสวยนมลงเลยนะครับ
นี่ นมสวยนี่นะครับพี่น้อง
ผมยานแต่มันขอดก้อนนะครับ
นี่มันบวมคักแล้วพี่น้องครับนี่ หน่อยนมซีหัวสวยๆนี่บ่เตะนะครับพี่น้องครับเอาอยากจะได้แบบนี้แต่ว่าขนหางนี่มันของน้ำหมกจับ
นมสวยครับ แมนครับแมนข้อเพิ่นจื้นนะครับข้อเพิ่นจื้นไหมครับตะก่อน
หางไม่ได้ขาด หางไม่ได้ขาดเด้อพี่น้องเด้อ เอาอยากจะได้แบบนี้นะครับ
ปล่อยหางหายสิครับ
เห็นว่านั่นเป็นรูปให้นึกว่าคนที่ทำขวดบุญ
ยางไงเพิ่นเบิ่งดู
นี่นะครับเนาะ59,000วัวท้องครับพี่น้องเอากะ ตีเอาเนาะครับพี่น้องครับเขากะ เลือกเอาว่าเขาอยากจะได้แบบใดอยากจะได้สาวหรือไปผสมถ้าเลี้ยงถ้าผสมเองหรืออยากจะเอาแบบไปเราได้ลูกเลยนะครับพี่น้องเลือกเอา
ครับ นะครับ
ตัวนี้น่าจะ140ได้พี่น้อง
ได้อยู่ครับ
เอา เดี๋ยวครับเด้อเดินอีกลูกเดินบ่มีตำหนิแต่ครับพี่น้องครับเนี่ยคู่นี้พี่น้องครับ
อย่างแล้ว
นี่เลือกเอาครับพี่น้องครับทองทั้งสองตัวราคาสำคัญครับผม นี่สวยๆแบบนี้แหละบดๆนะครับ
ครับ
เอา พวกกีบเล็บกีบขาก็ดีๆนะครับเนาะ
ครับ
นี่ เอาก็ให้เบื้องแบบละเอียดชัดๆครับจะได้พิจารณาแล้วก็ตัดสินใจง่ายๆครับผม
ดูอีกข้างครับ
อ้าวต่อไปครับพี่น้อง
นี่หรอมะ
ไปเดินเดินเดิน นี่ ผู้ใดอยากจะได้แม่ลูกแล้วกันหนังหนาๆใหญ่ๆแดงๆนะครับเด้อลูกมันเดี๋ยวจะพาไปเบิ้งเฮ้ยสุดท้ายนะครับพี่น้องมี2คู่ให้ชมอยู่ครับผม นี่นะครับเด้อ นี่ เขากลับมาดูวิธีการผูกวัวไปด้วยนะครับเนาะ <laughs> ไปตัวต่อไปครับพี่น้องครับอันนี้
เอาแม่นี่เลยครับ
แม่นี่
<coughs> ครับผม
แม่นี่แม่นี่นะครับเนาะแม่นี่หัวทองคือกันแม่นบ่ครับ
ครับ ตอนนี้ท้องได้6 เข้า 7 เดือนนะครับ7 เดือน
อันนี้ก็ทองใหญ่ทองแก่คือกันครับพี่น้องครับตัวนี้140กว่าเลยนะพี่น้องครับ
ครับ
อยากจะได้งัวแดงดำงัวติดโบจัดโบทุกส่วนนะครับพี่น้องครับอันนี้เป็นท้องที่ไหนครับ
ครับผม ตัวนี้ท้องที่3นะครับ
ท้องที่3นะครับตัวนี้พ่วงหางอันใหญ่ยาวดีเลยครับพี่น้องเด้อ
พ่วงหางไงครับผัวครับ
ท้องกับพอไดครับตัวนี้
ตัวนี้ท้องกับ เจ้าไอ้ แดงอลังการครับผมแต่ว่าใบผมอยู่เอาไว้ในหน้ารถ <laughs> ว่าเดี๋ยวมาพออยู่ในบ้านครับ
แดงอลัง โอ้ใบยุนารถเด้อครับพี่น้องครับ แดงอลังการ นี่นะครับพี่น้องครับส่วนหางส่วนไถ่ตัวนี้นะครับเนาะวัวใหญ่ๆแบบนี้แหละหลังแตกแบบนี้แหละครับพี่น้อง เอาอยากจะได้แบบนี้ผมจะเบิ้ง นมบ่มีติ่งนะครับพี่น้องครับ
ครับผม
นี่แดงอลังการมีใบไห่อยู่เด้อครับเด้อแต่ว่าอยู่บ้านอีกหลังนึงครับผม
แมนครับ แมนครับ
ตัวนี้มานัดเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดไว้59,000เพื่อนครับเลือกกันเลย
59,000โทที่3เหรอครับพี่น้องครับเอา
ครับผม
ซื้อ3ได้6บ่เนี่ย
ครับนะครับมีขอเปรียบเทียบนะครับตัวนี้59,000จะเป็นตัวใหญ่อ่างดีครับ
คันเดียว 3ตัว
เป็นอายุหลายแน่ครับ
นะครับ
พวกนี้
สด
สดดีลูกแรกนะครับอนาคตไกลนะครับอันนี้ให้คือให้ขอเปรียบเทียบนะครับในการเลือกซื้อนะครับผู้ใดมักตัวใดก็คอยโทรมาต่อมานัดนะครับผม
ครับ อยากจะได้
บ่ยากนะครับเข้าหากันคุยกันได้นะครับสบายสบายครับที่นี่
ม นัดคุยง่ายเด้อครับพี่น้องเด้อนี่แหละ
ครับผม มีรถส่งให้ฟรีนะครับ
มีรถส่งให้ฟรีนะครับคือราคานี่ที่ว่า59,000นี่ก็คือเพิ่นบวกค่ารถก็อยู่ในนี่แหละครับพี่น้องครับเฮาบ่ต้องไปเสียค่ารถอีกไหมเพิ่นมีรถส่งไหมครับรถเจ้าของเพิ่นเองซ้ำ
แมนครับผม ครับผม ครับ
นี่แหละส่วนหน้านะครับพี่น้องครับผู้ใดมักงวดลักษณะแบบนี้นะครับเนาะก็มาเอาได้เด้อครับพี่น้องเด้อนี่แหละส่วนหน้าส่วนตากีบเล็บเป็นจังไดเบิ่งเอาครับพี่น้องครับเอาด้านข้างด้านนี้ครับผม ไป นี่เป็นจังไดนะครับเนาะ อาจจะเบิ่งข้างท่านนี่ใส่แดดครับพี่น้องครับนี่แหละบ่มีตำหนิเด้อครับพี่น้องเด้อ
บอครับผม
นี่แหละการย่างการเดินครับพี่น้อง เอา เลือกดูเลือกชมเอามักตัวใดชอบแบบใดอยากจะได้วัวท้องราคาไหนโทรมาได้มาหามานัดได้เด้อครับพี่น้อง
ครับผม
เอา ส่วนใหญ่ผมก็จะเน้นงัวท้องแล้วก็งัวแม่ลูกครับพี่น้องครับ
ครับ
อันนี้ท้องที่3เด้อพี่น้องเด้อนี่แหละ เอากีบเล็บก็ดีๆสวยๆอยู่เด้อครับเด้อตัวนี้นี่พี่น้อง เดินไปลูก นี่แหละครับ เอาตัวต่อไปมาจะแนะนำตัวไหนครับ
เป็นงัวสาวนี่ครับ
วัวสาวน้อยนะครับพี่น้อง
สาวซาโลเล่ครับผม
อันนี้เบื้องทรงนี่จะเป็นเลือดติดชาโลเล่มานำนะครับพี่น้องครับ
แมนครับเป็นเล่มันครับ
เล่ผสมบรามันนะครับพี่น้องครับ ว่าตัวนี้นะ ได้ถึงปีไหมครับนี่
ตัวนี้นาสิอยู่ประมาณปีครับ
ก็สิปีนี่แหละครับพี่น้องครับปีต้นๆนี่ปีนิดๆนี่แหละเอาบ่เตือนนะลูกนี่แหละเอาผู้ใดอยากจะได้ชาโลเล่ตัวแม่นะครับได้เป็น
แมนครับเขาปีนะครับ เดี๋ยวลงยศ ครับ
ชาโลเล่มั่นตัวเมียนะครับพี่น้องครับ ส่วนสูงตัวนี้ก็ เกือบ 130
130กว่าอยู่นะครับ 130อยู่
นี่แหละครับพี่น้องครับ120กว่าไปหา 130ในช่วงนี้แหละครับตัวนี้มานัดว่าไว้เท่าไหร่ครับ
ครับ ตัวนี้27,000ครับ
27,000นะครับพี่น้องครับเอาผู้ใดมีงบไปถึง30,000กับมาเลือกมาเอาครับนี่แหละการเดินการยางนะครับเนาะ
ครับ
นี่อยากจะได้แบบนี้เป็นวัวชาโลเล่นะครับ
ตื่นกล่องนะครับตื่นกล่อง
ตื่นกล่องบุญชูครับนี่เห็นบุญชูเดกล่องใส่พี่น้องเอา นี่27,000นะครับพี่น้องครับ
ครับ
นี่มีงัวสาวมาให้ นี่แหละ นะบ่มีตำหนินะครับเนาะ
ครับผมบ่มีครับผม
ไม่มีตำหนินะครับเด้อ
ราคานี้ก็พร้อมส่งให้นะครับ
ราคานี่27,000นี่ก็พร้อมส่งให้เด้อครับพี่น้องครับเอา นี่ยางน้ำเมืองไกลๆเลยพี่น้อง คุณสู้เป็นล้มพอดีถ่ายคลิปแล้วคันพอแบบนี้เอาไปลูกไม่เป็นยังดอก
หยุด
งอมันตื่นกล้องกันซื้อพี่น้องครับนี่ ตัวต่อไปครับนัดก็จะเป็นแม่ลูกเนาะ
เป็นแม่ลูกครับผม
แม่ลูกอีก2คู่นะครับต้องบอกว่าลูกของแต่ละโตนี่แดงแล้วก็เนื้อหนังหนานะครับเด้อไปเบิ่งกันว่าเป็นลูกของพ่อใดแน่
ครับ
ผู้ใดอยากจะได้ไปต่อยอดไปพัฒนาต่อนะครับกำลังหางัวแม่ลูกที่ลูกสีคล้ายๆแน่นะครับพี่น้องครับนี่
ตัวนี้แม่ลูกคู่นี้ขาดน้ำเลี้ยงแน่นะครับสำหรับน้ำเลี้ยงดีๆนี่อนาคต100,000 2 แสน 3ได้นะครับลูก
ลูกมันตัวแดงดีแล้วก็
แม่นครับ
ความลึกอยู่ด้วยครับพี่น้องครับนี่แต่ว่าเขา
แม่นครับงัวขาดน้ำเลี้ยงนะครับ
เอาไปแยกเอานะครับพี่เรียกไปเลี้ยงเอาให้อาหารเขาไปใหญ่ไว้ครับพี่น้องมูนี่เนาะเอาไว้ ตัวนี้นี่เป็นแม่ลูกลูกที่ไหนครับ
ตัวนี้ลูกที่สองครับ
ลูกที่สองแม่ผสมไว้ไหมครับ
แม่นี่ยังครับยัง
แม่ยังว่าท่านผสมตัวนี้สูงอยู่เท่าไหร่สูงใหญ่แล้วครับนี่
สูงอยู่ประมาณ155นะครับประมาณนี้นะครับ
นี่นะครับตัวนี้เป็นแม่สูงใหญ่ด้วยครับพี่น้องครับนี่แหละด้านข้างหางยาวหางสั้นเมื่อเงาครับพี่น้องเดี๋ยวจะให้มนัดได้ลูกมาทางนี้เห็นใส่แดดนะครับเนาะนี่แหละส่วนหน้าของแม่นะครับ
เอาไว้ตีต่ำๆนะครับเนาะ
นี่เดี๋ยวจะพาเบิ้งลูกครับพี่น้องครับอันนี้ นี่ลูกตัวนี้นะครับเด้อ
ลูกเฮ็ดเขาแล้วนะครับ
อันนี้เฮ็ดเขาให้เรียบร้อยแล้วเนาะ
แม่นครับ
นี่เป็นงัวที่ตัวแดงดีนะครับนี่แหละลูกมันครับพี่น้องครับเลี่ยมตัวเอาเบิ้งเอายาวหนังข้อย่อยๆนี่แหละครับพี่น้องครับนี่เด้อส่วนท้ายของแม่เป็นอย่างไรนะครับเนาะเดี๋ยวจะพาไปเบิ้งกันนะครับ แต่ว่ากะขาดน้ำเลี้ยงคือว่าแหละครับพี่น้องครับ
แม่นครับ
นี่เนาะนี่เบิ้งทายยางนี่บ่มีตำหนิดอกครับผม เป็นลูกของไอ้พ่อตัวใดครับตัวนั้น
เข้ม68ครับ
ลูก KF68 มีใบให้น้ำบ่ครับ
มีครับมีแต่ว่าใบอยู่ <laughs> หน้ารถผมไม่ได้เอามาฝากผมเห็นนี่ครับ
นี่นะครับมีใบให้นะครับเด้อ
มีใบให้ครับแม่นครับ
นมกะซีหัวบ่มีติ่งนะครับเนาะ
ครับผม
นี่นมซีหัวบ่มีติ่งนะครับเด้อบ่รู้ว่าพี่น้องเดี๋ยวเห็นบ่ นี่นะครับ อยากจะได้มุมนี้ดูเอาเลยนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวจังไปเบิ้งลูกอีกที่หนึ่งนะครับพี่น้อง
ครับผมเบิ้งแม่เพิ่นก่อน
เป็นงัวที่บดจัดเลยแหละพี่น้อง
นี่นะครับเบื้องส้นสูงของเราบรรณสูง175นะครับ
มนัสสูง175นะครับเทียบ
น่าจะอยู่ประมาณ160ได้อยู่นะครับ
นี่นะครับ
160 150 160
เป็นวัวที่ตัวใหญ่นะครับเด้อตัวนี้เอา นี่แหละบ่มีตำหนิเนาะแม่มันเนาะ
บ่ครับผม
คู่นี้กับบ่มีตำหนิดอกครับพี่น้องครับเดี๋ยวจะพาเบิ้งลูกพี่น้อง เดี๋ยวสิไล่ออกมาทางนี้กัน นี่เบิ้งเอาทายยางครับพี่น้อง นี่ จากแม่กับลูกตัวนี้นี่มันนัดว่าไว้เท่าไหร่ครับนี่
89,000 บาทครับ
อีกเท่านึงครับ
89,000 บาทครับผม
89,000เด้อพี่น้องเด้อเอาลูกตัวนี้นะครับเด้อที่เห็นคู่กันไปแล้วเดี๋ยวผมที่ไล่ไปใส่แม่ให้เบิ้งครับให้เทียบกันจะชัดว่า 80,000 นี่มันสมหรือบ่สมให้พี่น้องเบิ้งเอานะครับเนาะตัดสินใจเอานะครับเนาะงัว ตัวเมียแดงใหญ่ลูก KF68 กับแม่ที่โครงสร้างใหญ่นะครับเนาะนี่แหละ 89,000เด้อครับเด้อจิ้มดำบดดีครับพี่น้องครับ นี่เนาะ นี่นะครับเด้อ เดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ้งไอ้ทางนี้ คู่นี้ชัดๆเนาะนี่บ่ให้จนแสง เอานี่แหละครับพี่น้องลูกตัวนี้แหละมาเบิ้งตัวจริงอยู่หน้าขอกก่อนนะครับพี่น้องครับ
แม่นครับผม
เดี๋ยวจังไปเบิ้งลูกนี่ก็สิบ่130แล้วบ่ตัวนี้
ประมาณนั้นครับ
นี่นะครับพี่น้องครับ นี่นะครับเด้อนี่ ตัวใหญ่อยู่เด้อครับพี่น้องครับเอาเดี๋ยวจังไปเบิ่งอีกครับพี่น้อง มาเบิ่งคู่ต่อไปกันครับพี่น้องครับบัดนี้ คู่นี่ห้างเด็ดไปอีกแล้วครับลูกนี่เดี๋ยวสิพาเบิ่งลูกนี่ทั้งแดงทั้งหนานะครับพี่น้องครับ นี่แหละก็ เกิดจากแม่ตัวแบบนี้นะครับเด้อผู้ใดมีงัวแบบนี้อยากจะให้ลูกแดงๆนะครับพี่น้องครับว่าเบิ่งว่าเพิ่นเป็นลูกพอใดเนาะ
ครับตัวนี้ลูกซีไว้นะครับ
ตัว นี่ครับเห็นแม่แบบนี้อันนี้ลูก CY เด้อครับพี่น้องครับตัวนี้ เอาออกทางพุ่นลูกแล้ว นี่ลูก CY ส่วนไทยตัวนี้บึกทั้งหนาทั้งไอ้แดงนะครับเด้อ
ครับผม
อันนี้คือใบของไอ้ลูกนะครับเนาะ
แม่นครับใบลูกครับ
ใบของลูก คลอดนี่วันที่ 28นะครับพี่น้องครับ
28 อันนี้เพิ่นเขียนว่าถึงนะครับถึง31 พฤษภา
28ถึง31พฤษภานะครับ
ครับผม
เอา 64นี่นะครับ
ครับ แม่ส่วนแม่นี่ผสมแล้วนะครับ
แม่นี่ผสมตัวใดไปครับ
CY ครับ
แม่กับไส้ CY คือเก่าเด้อครับพี่น้องครับ
ครับ
นี่นะครับเด้อแม่กับส้นสูง140กว่าเนาะแม่นัดเนาะ
ครับผม
140กว่านี่แม่แบบนี้แหละครับให้ลูกแดงๆอันนี้ก็ผสมไว้แล้วนะครับ CY096 ผสมวันที่5พฤศจิกายนนะครับก็ไม่เป็นเดือนแล้วล่ะพี่น้อง
ครับผม
เอาผ่านมาเป็นเดือนแล้วเด้อครับเด้อ ผสมไว้ในลูกตัวที่ไหนครับ
ลูกตัวที่3ครับผม
ลูกตัวที่3นะครับพี่น้องครับ อยากจะได้แบบนี้เดี๋ยวจะให้มนัดจูงแม่ให้เบิ้งลูกให้ชัดครับพี่น้องครับวันนี้ เดี๋ยวบัง นี่แหละครับ ทางนี้ลูกนะ ตัวนี้แดงดีบักหนาบักใหญ่เด้อครับเด้อแล้วก็แดงทั้งตัวนะครับเดี๋ยวจะให้เบิ้งสีคักๆครับพี่น้อง แดงจนใหม่นี่แม่แดงจนแสบตานี่แหละครับพี่น้องครับ
เดี๋ยวผมจะจับลูกไปเหมือนกัน
นี่ นี่เนื้อหนังหนายุ่ยๆแบบนี้แหละครับนี่เด้อ มาเบิ่งกันว่าจังซี่นี่เพิ่นจะห้องไว้เท่าไหร่เด้อพี่น้องเอาคู่นี้มันนัดว่าเท่าไหร่ครับนี่
125,000 บาทครับผม
125,000นะครับเด้อ
ครับ
นี่แหม ลูกมันคือแดงดีเนื้อหนังหนาเถอะวะ เอาพี่น้องครับผู้ใดอยากจะได้แบบนี้125,000แล้วก็ กำลังหาพอพันธุ์เซ็งว่าจังสี่อยู่นะครับเนาะนี่แหละเกิดจาก CY096 นะครับพี่น้องครับ นี่ เนื้อหนังอยู่ย่นๆบ่คักครับพี่น้อง
มื้อเช้าให้ลูกไปได้เพิ่นตื่นกล่องใช่ได้บ่
ตื่นกล่องครับพี่น้องครับอายกล่อง
ผมลูบอยู่ยังมื้อเช้าลูบทุกเช้า
เขาบ่ท่านได้เห็นนะครับเด้อเขามีเท่านั้นแหละนี่เบิ่งให้ชัดครับ
แม่นครับ
อ๋อนี่แดงบ่คักเลยนะครับ แดงจนแสบตาครับพี่น้องแล้วก็
เดินให้ลูก
เป็นงัวที่เต้านมฐานนมนี่ใหญ่ยาวเด้อครับเด้อ
แม่นครับ
พวงหางกับบักยาวนี่อยากให้เห็นเงาหางนะครับเนาะบักใหญ่เลยแหละพี่น้อง
ครับ
นี่เบิ่งเอา ต่อรองได้แล้วก็รวมทรงคือเก่าเด้อครับพี่น้องครับ
แม่นครับผม
เอา นี่แหละ จิบแม่นี่ก็บ่ได้ดำสนิทที่มันมีขอบแดงๆนิดนึงอมแดงอยู่แต่ว่าลูกนี่บดจัดทุกส่วนเลยล่ะนี่ทั้งท้ายทั้งหางนี่ครับพี่น้อง
ครับ
เอาถือว่าลูกตัวนี้งามเลยเด้อครับพี่น้องครับ นี่แหละส่วนท้ายเนาะอันนี้พวกนมพวกยังกับบ่มีติ่งกันบ่ครับ
บ่ครับผม
ไม่มีติ่งนี่แหละพี่น้องครับเบื้องท้ายนี่เอา นี่ให้เบื้องโดนๆจักหน่อยนะครับพี่น้องนั่นแหละ เอา นี่เบื้องส่วนท้าย ลูกมันตัวใหญ่เด้อครับพี่น้องเด้อหนังหนาพร้อมหนังย่นพร้อม
ครับผม
เอานี่แหละหนังข้อเบื้องเอา แผ่นหลังเป็นไหนเทียบกันเอาครับลูกผมจะถ่ายเห็นโดนๆเลยแหละครับพี่น้อง นี่ การเดินไม่มีตำหนิ นี่แหละครับผม
ขายืนเหยียดดีนะครับลูก
นี่แหละครับเบื้องเอาเหนียงข้อนี่ย่อยหน่อยหรือย่อยหลายสำไหนครับพี่น้องครับนี่ เอา เดี๋ยวก่อนที่ปิดคลิปผมเดี๋ยวพาไปเบิ้งคู89,000คูนี่ก่อนครับพี่น้องครับเบิ้งให้ชัดๆลูกมันเนาะ
ครับผม
นี่นะครับเด้อ ไอ้89,000นี่ลูกนี่ว่ามันตัวน้อยเด้อครับผมเบิ้งอยู่ใกล้ๆ
<laughs> แม่นครับ
นี่ขอบหูดำๆสูงก็ตัวเมื่อกี้เด้อครับเด้อ
ครับแล้วนี่ถ้าผู้ใดนำเลี้ยงดีนะครับอนาคต120,000 130,000ได้นะครับ
อันนี้แมน
ได้แน่นอนนะครับ
คูนี่เอาไปเลี้ยงจัก 3-4 เดือนนี่ครับพี่น้องครับ
แม่นครับ
นี่ เด้อส่วนไทย
เพราะว่างัวผมเพิ่งเอาเข้ามาผมบอกหมอมาฉีดยาให้มื้อนี้นะครับแรงนี่
นี่นะครับเนาะ
ฉีดยาบำรุงให้พร้อมนะครับ
ฉีดยาบำรุงให้พร้อม
ยาบำรุงยาทาให้พร้อมนะครับ
เอาอยากจะได้ตัวใดมาเลือกเอาครับพี่น้องครับแล้วก็ สำหรับคลิปนี้ EP.10 นี่ Boonchoo ก็ขอปิดคลิปจบคลิปไว้ที่คูแม่ลูก2คูเด็ดๆนี่แหละครับพี่น้องครับ
ครับ
เอาสำหรับใครที่ชื่นชอบแล้วก็เชื่อมั่นในส่วนของมนัสฟาร์มนะครับก็มาเลือกมาชมได้โทรมาพูดคุยได้นะครับ
ครับผม
จะได้คลิปนี้ก็ขอจบขอพ่อไปแค่นี้ครับมนัสครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ